รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ รู้รอบตัว รู้เรื่องราว ให้รู้ทันข่าว บอกเก้าเล่าสิบ เรื่องบันเทิง เรื่องการเรื่องงาน เรื่องเรื่องชาวบ้าน บอกเก้าเล่าสิบ ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ
เปิดประเด็นบอกเล่าช่วงที่หนึ่งสนับสนุนโดย
รู้รอบตัว รู้เรื่องราวให้รู้ทันข่าวบอกเก้าเล่าสิบ
ยามาฮ่าฟีโน่หัวฉีด น้ำยาปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นเดอะปารีบายไฮคลาส
เรื่องบันเทิง เรื่องการเรื่องงาน เรื่องเรื่องชาวบ้าน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บสวัสดีครับคุณนุ้ย สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการบอกเก้าเล่าสิบครับผม
ใช่ คุณผู้ชมเปิดมา เอ๊ะ เห็นการแต่งตัวของเราสองคนนี้ ไม่ใช่รายการวันหยุดสุดสัปดาห์แต่อย่างใด
คืออาจจะตกใจเห็นเราแต่งตัวแบบนี้มาออกกำลังกาย
ดูเป็น sporty
ออกมาแบบว่ารับโยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ใช่ ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับผมวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาเที่ยว
ใครที่เป็นวัยรุ่นต้องมาที่
ครับ
Bounce Thailand โอ้โห
Bounce Thailand Bounce baby Bounce baby
เบา เอ้ย คืออยากจะเชิญชวนเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยก็เป็นเทศกาลวันหยุดยาววันสงกรานต์ใช่ไหมน้องๆปิดเทอมก็อยากจะให้น้องๆเนี่ยมาเสียเหงื่อกันดีกว่า
<laughs> ครับ อ่า แล้วก็ปิดเทอมด้วย อืม คือมันเป็นกีฬาแบบเขาเรียกว่าเป็นการออกกำลังกายแบบใหม่ครับ ที่คุณสามารถใช้ทั้งตัวออกกำลังกายได้
หรอ
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าผมพูดถึงอะไร
ไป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 ค่ะ
ไปกันครับไป
ตอนนี้ค่ะเราอยู่ที่โต๊ะลงทะเบียนนะคะ ทุกคนเข้ามาแล้วจะเห็นจุดนี้เป็นจุดแรก
ถูกต้องครับผม
นะคะและผู้ที่จะมาให้ข้อมูลตอบทุกคำถามของเราว่า
ครับ
Bounce Thailand คืออะไรนะคะ ขอต้อนรับคุณจีน Brand Manager ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณจีนอยากจะรู้เลยคุณจีนให้เราทำความรู้จักกับ
อืม
Bounce Thailand นิดนึงได้ไหมคะ
อืม
คือจริงๆแล้ว Bounce Bounce Thailand นะคะของเราจะมีเป็น
มันคืออะไร ครับ
arena ของเราก็คือชั้น ห้า ของ The Street ทั้งหมดเลย เราเป็นแบรนด์ที่นำเข้ามาจากประเทศออสเตรเลียค่ะ
แสดงว่าบนพื้นที่นี่เยอะมากเลยใช่ไหมคะถ้าเป็นอารีนา
ใช่ค่ะ ห้าพันหกร้อย ตารางเมตร ของเราคือใหญ่ที่สุดในเอเชีย
อืม
โอ้โห
โอ้ แล้วในที่นี้เนี่ยมันมีเครื่องเล่นอะไรบ้างครับ ที่ให้คนสามารถมาเล่นได้
เห็นบอกแบ่งเป็นโซน
เออ
ใช่ ของเราเนี่ยจะมีแบ่งเป็น สอง โซนหลักๆ ก็คือโซนที่เป็นแทรมโพลีนเองก็คือตัว
อ่าฮะ
Bounce นะคะ
ค่ะ
ครับ
และอีกอันนึงเราจะมีปีนหน้าผาจำลองหรือที่เราเรียกว่า Cliff and Climb
อ่าฮะ
อืม
ค่ะ ซึ่งในตัว Bounce เองเนี่ยจะมีโซนย่อยๆของมันอีก หลากหลายโซนเล่นตั้งแต่ได้ตั้งแต่เด็กสามขวบขึ้นไป
ก็คือค่อยๆเริ่มจาก basic ก่อนแล้วกันเอางี้พูดแล้วไม่เห็นภาพคุณนุ้ยไปลองดีกว่าอ่ะโอเคครับ
เดี๋ยวให้ไปลองเดี๋ยวให้ไปลองดูใช่ค่ะ เดี๋ยวไปให้ไปลองดูกันดีกว่า
ไป
คุณผู้ชมเดี๋ยวไปลองเปลี่ยนรองเท้าก่อนแล้วเดี๋ยวไปลองกันนะครับ
ค่ะไปเลยค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
โอ
นี่ไงฮะ
area แรกของเราที่เราจะเริ่มต้นปรับ
้
ครับ
พื้นฐาน basic ของเราก่อนก็คือตัว area free jump นะคะ
อืม
ค่ะ
เดี๋ยวขึ้นทางด้านนี้เลย เดี๋ยวจะมีคุณท็อป
นี่เลยครับ อ่ะ
ใจเย็นๆ ค่อยๆ ค่ะ ค่อยๆ เดี๋ยวเรามีกูรูของเรานะคะ
ว้าย อะไรอ่ะ
ผู้แนะน
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับนี่เลยฮะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อท็อปครับผม
พี่ท็อป
คุณท็อป
ครับผม
เอาล่ะอยากรู้ว่าโซนนี้เราจะเริ่มอะไรยังไงได้บ้าง
ำ เราจะเริ่มจาก basic ของเราเลยทำพร้อมกันเลยไหมคะ
หรอหรอ
ลองดูสิลอง
ได้ได้
พร้อมๆ
ดู
ตื่นเต้น
กันเลยครับ
เออ
หนึ่งคนหนึ่งแทมเบอรีน
หนึ่งคนต่อ
ครับผม
นะครับ
หนึ่งช่องลองเข้าไปในบนช่องกันก่อนตัวเองเนาะค่อยกระโดดธรรมดาก่อนค่ะ
อ่า
ลองกระโดดปรับ
ว้ายว้าย
มันจะเด้งใช่ค่อยๆพักพอเราเริ่มมั่นใจเราก็เบาลงเบาลงใช่
เฮ้ยสนุกอ่ะ
ว้าย
แต่เรามาลองดูท่าที่สองนะคะท่าที่สองจะเป็นท่า sit drop sit drop คือการนั่งแล้วเด้งตัวขึ้นมายืน ลองดูนะคะ นั่งลง ถูกต้อ
อ๋อ
ง นั่งลงไปเลยค่ะ
แล้วยังไง
แล้วกระโดดยกขาเท้าขึ้นเท้าขึ้น
อะไรอ่ะทำได้อวดใหญ่เลย
เออ
ท่าต่อไปเลยค่ะท่าต่อไปเลยค่ะ
ท่าต่อไปเดี๋ยวจะยากกว่านี้นะคะท่าต่อไปเราเรียกว่า back drop คือการที่จะเอาหลังลง ยกสะโพกขึ้นแล้วก็ทิ้งตัวลงไปนั่นแหละ
เออ
ซึ่งพอเราเก่งเราสามารถทำตรงนี้ได้แล้วเนี่ยเราสามารถกระโดดจากหนึ่งช่องไปที่ช่องที่สองช่องที่สามได้พี่ท็อปลองทำให้ดูได้
อุ้ยทำไม่ได้
ก็คือการกระโดดแบบนี้ต้องค่อยๆนะคะ
ฮะ
อันนี้พี่ท็อปฝึกนานยังฮะ
ก็ถ้ามีพื้นฐานยิมอยู่แล้วก็ปรับอยู่ที่หนึ่งเดือนครับ
ปรับปุ๊บแล้วมามาเป็นเทรนเนอร์ที่นี่เลยเนี่ย
ครับ
ร่างกายเป็นยังไงบ้างมันต่างจากการ
ร่างกายก็
ซิกซิกแพคขึ้นเยอะมากค่ะจากการทำ
ดีมากเลยครับ
โห
wall running
แต่ก่อนไม่มีซิกแพคหรอพี่ฮอ
ก็มีแต่มันไม่ไม่แน่นเท่านี้ฮะ
มันไม่เยอะ
หรอ
ใช่ครับ
แค่กระโดดกระโดดเนี่ยนะ
เออ
มันเกร็งกล้ามเนื้อไงคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
เราได้เกร็งกล้ามเนื้อทุกส่วน
เพราะมันได้ทุกส่วนเลยครับ
เอาล่ะ
อ่าขั้น
อ่ะ
เดี๋ยวเราไปกันต่อ
ขั้นพื้นฐานเราได้เดี๋ยวเราไปขั้นถัดไปดู
ไปขั้นถัดไปนะ
ขั้น
ใช่
พี่ท็อปไปด้วยนะ
advance
ได้ครับผม
หนูติดใจ
ไปด้วยกันนะฮะ
ยินดีครับ
ในซิกแพคพี่
ซิกแพคคุณชอบเลยใช่ไหม
อยากให้สามีมีอย่างนี้บ้างอะ
เชิญเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
นี่คืออะไรนะคะ
คือตรงนี้
ครับ
บิ๊กแบ็ค
จะเป็นโซนที่เราเรียกว่า Big Bag ตัว Big Bag เนี่ยคือถุงลมสีดำๆใหญ่ๆที่เรานำเข้ามาจากประเทศสหรัฐอเมริกา
อืม
มันคุณสมบัติมันคือยังไงอะคะ
เขาใช้จริงเขาใช้จริงในฮอลลีวูดคือการรองรับสตันท์แมน
อ๋
อ๋อคือเวลาตกจากที่สูงอะไรอย่าง
ใช่
อ
งี้ใช่ไหมฮะ
แล้วค่ะแต่ว่าแทมโพลีนตรงนี้จะไม่เหมือนอันที่ได้เล่นมาเมื่อกี้อันนี้จะเป็นแทมโพลีนเห็นไหมคะมันจะเป็นแบบตะข่ายเล็กๆเราเรียก
ทำไมอะ
อืม
ว่าแทมโพลีนโอลิมปิกจะไม่เหมือนกับแทมโพลีนผืนกลมๆหลังบ้านละจะเป็นแทมโพลีนที่เขาใช้ในการแข่งขันโอลิมปิกจริงๆ
อ๋อเพราะฉะนั้นคืออัตราการเด้งของมันเนี่ยมันจะ
สามเท่า
มากกว่าปกติสามเท่า
มากกว่าก็ต้องค่อยระวังก่อนคนที่อยากจะเริ่มตีลังกาสามารถมาฝึกตรงนี้ได้เดี๋ยวลองลองแค่กระโดดธรรมดาแล้วเอาหลังลงก่อน
อ่าโอเค อ่ะครับคุณนุ้ยพร้อมหรือยังครับ ลองดูลองดูเดี๋ยวให้พี่ท็อปสาธิตให้ดูอีกทีนึงแล้วกันนะ
เรามี ได้เดี๋ยวมีเรามีพี่ท็อปสาธิตให้ดูแล้วเรามีเรามีเจดมาจากออสเตรเลียของเราสามารถสาธิต
นะอีกทีหนึ่งไหม Jade
โอเค
ให้ดูได้
Okay, can you show us what you can do?
<laughs> Yes,
<laughs>
sure. โอเค
Okay, alright
อ่ะเดี๋ยวเขาจะโชว์ให้ดูว่ามันเป็นอย่างไร
ครับเดี๋ยวให้เจลองดูแล้วกันครับว่าเขา โชว์ท่าอะไรดู
เฮ้ยอย่าโอ้
พี่ท็อปต่อเลย
ชั่วโมงในการเล่นค่าเข้าในการเล่นเป็นยังไงบ้างครับ
คือหนึ่งชั่วโมงของเราเนี่ยจะเริ่มจากจุดศูนย์ศูนย์เท่านั้นดังนั้นเนี่ยคือเราจะต้องเริ่มจากบ่ายสองถึงบ่ายสามหรือบ่ายสามถึงบ่ายสี่ถ้าคุณมาไม่ตรงรอบก็อาจต้องรอรอบถัดไปเพราะเราจะมีจำกัดรอบเนาะ
ไปที่ครับ อื ม ครับ คุณนุ้ยครับ เป็นไงบ้างครับ คุณนุ้ย
นุ้ยว่าสิ่งที่เหมาะกับนุ้ยนะ
ครับ ครับ คือการเลี้ยงลูกอยู่บ้าน
อยู่กลุ่ม อยู่กลุ่มเดียวกับคุณแม่ที่นั่งรอ ลูกเลย <laughs>
I will let them put them
เฮ้ย
เฮ้ย ไม่ได้ดิ เราต้องไม่ยอมดิ เราต้องแบบทำได้ดิ
ไหนๆเราก็นั่งแล้ว พี่ท็อปโชว์ advance ให้ดูหน่อยค่ะ
จริงๆเรามี
นี่
advance กว่านี้อีก คือ
ฮะ
จริงเห
เป็นไฮ
อ๋อ
รอ
ไลท์ของเราที่ตรงนู้น
นี่ยัง
เรามี advance กว่านี้อีกไปค่ะ
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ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 รู้รอบตัว
เปิดประเด็นบอกเล่าช่วงที่สองสนับสนุนโดย เชนไดร้ท์
รู้เรื่องราว ให้รู้ทันข่าว บอกเก้าเล่า
ว้าว
A modeling for the shampoo commercial shampoo commercial
<laughs>
คือ area นี้เราจะอนุญาตให้ใส่รองเท้าเข้ามาได้ เพราะว่าอย่างที่เห็นคือเราจะไม่ได้ใช้เท้าเด้งบนแทรมโพลีนแล้วเราจะใช้เท้าในการวิ่งกำแพง
อ่า อ๋อ
และเด็กจะต้องมีส่วนสูง
อ๋อ
ร้อยยี่สิบห้า ขึ้นไป ตรงนี้คือเป็น advance ที่บอกอะค่ะ
อืม อืม
แต่การที่อย่างอย่างคุณนัททำไอตัว backdrop ได้เนี่ย ก็คืออาจจะทำ wall run ได้ เพราะมันใช้ basic เดียวกันในการเอาหลังลงแล้วก็
ลองดูก็ได้ครับ
โอเค อันนี้คือเรียกได้ว่าใช้ได้ไหม
ใช้ได้มาก
พอได้ไหมฮะ
คุณจีนเก่งมากคุณ
ค่ะ
ได้เดี๋ยวต้องลองมาอีก
มาอีกเนาะ
มาอีก มาอีกแน่นอน
มียังมีอีกหนึ่งที่
เดี๋ยวเราพาไปตรงนู้นไม่หวาดเสียวอะอันหวาดเสียวก็มี อันไม่หวาดเสียวก็มี
อ้าวเหรอ
โอเคไปครับไป
รายการบอกเก้าเล่าสิบเผอิญมาเจอชิน
นี่แต่งหน้ากันหมดเลยผมไม่มีผมเป็นคนเดียว
เฮ้ยดูดีทำไมทำไมถึงมาเล่นตัวนี้อ่ะ
มันดูสนุกดีอะ
ก่อนหน้านี้คุณเล่นกีฬา extreme อย่างอื่นไหมแบบ
ชอบเล่น extreme อยู่แล้ว
อ๋อ เล่น extreme อยู่
wakeboard อะไรอย่างงี้มีไหม
เป็นคนเล่น flowboard
แล้ว
อ๋อ flowboard
ครับ
flowboard เป็นไงอ่ะ
flowboard ก็คือแบบไม่
ที่มันเป็นคลื่นเทียมอ่ะ
เออ
อันนั้นกับอันนี้ต่างกันยังไง
โอ้ต่างกันเยอะ อันนั้นมันเป็นแบบกีฬาบอร์ดไง
อืม
มันจะเล่นท่าคล้ายๆสเก็ตบอร์ด อันนั้นผมก็เล่นจริงจังเลยนะ
แต่อันเนี้ย แต่อันเนี้ยคือตัวเราเอง
อืม
อันนี้ตัวเราล้วนๆเลย
ถูกปะ
ใช้ตัวเราเป็นเครื่องมือ
เหรอ ขอบคุณจีนมากนะ
อ่ะขอบคุณชินมากครับ
ไว้เจอกัน เดี๋ยวจะมาเล่นบ่อยๆ
ได้เลยเดี๋ยววันหลังมาเจอกันอีก <laughs> ไปไปจุดสุดท้ายที่เป็นแบบปีนเขากัน อ่ามาพอมาถึงด่านนี้นะฮะเป็นเป็นเหมือนแบบปีนปีนหน้าผาจำลองคล้ายๆใช่ไหมฮะ
อ่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
มีทั้งหมดกี่ด่านครับผม
ยี่สิบสี่ ด่านด้วยกันค่ะ แต่ละอันเราก็จะมีกิมมิคความน่าสนใจของมันที่แตกต่างกันไป
ครับ
เล่นได้ตั้งแต่เด็กสามขวบ
สามขวบก็เล่นได้แล้วเหรอ
ทุกอันเลยเหรอ
ทุกอันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูให้เขาลองดูวิธีการเล่นโดย
<laughs> อ่ะ
basic ก่อนแล้วกันเนาะ
ครับอ่ะ
ได้
เดี๋ยวเชิญทางด้านนี้เลย
ได้ครับ
อันไหนดีคะ
ค่ะ
เก่งเนาะ เด็กๆเขากล้า
เด็กเขาไม่ค่อยมีความกลัวหรอกค่ะ เวลาเขาเล่นอะไรเขาจะ
เออ
ใช่
กล้าทำเต็มที่
เราไม่ได้แล้วไง
อ่ะ พี่จอมคะ เชิญค่ะ
อันไหนง่ายสุดพี่ดอมพูด
พี่จอม
อ๋อนั่นง่ายสุด
แต่ว่าเราลองฝึก อันนี้ให้ลองดูก่อน ลองดู กดปุ่มเลย เย
โอ้
้
ย
เย้ เก่งมาก โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Mission Impossible โอ้ยเก่ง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 เฮ้ยคุณ
เก่งมาก
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้
เฮ้
ย
ยเก่งมาก
อย่ามองข้างล่าง ถ้านุ้ยทำได้ ใครก็ทำได้พูดจริง
อ๋อ
มาเอาลองอันถัดไปดีกว่า
ไม่เอา ไม่เอา
อันถัดไปง่ายกว่าไม่ต้องใช้แขนปีนด้วย เราเรียกว่า Stairway to Heaven
อืม
ตรงนี้เลยค่ะ
โอ้
นี่คือ Stairway to Heaven
อันนี้คือ
แล้วมันจะไปยังไงอ่ะ
เก้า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 ขึ้นไปข้างบน
ก้าวขึ้นไปเรื่อยๆไง ก้าวเปล่าคุณสู้หรือเปล่า
ทริคเหมือนเดิมไม่ต้องมองข้างล่าง
อ่ะ พี่ทำให้ดูก่อนค่ะ หล่อมาก หล่อได้อีก โหยเท่มากเลยค่ะ เฮ้ย
อย่ามองลงนะ
เฮ้ย วู้ยืนเท่ๆยืนเท่ๆก่อน ยืนเท่ๆ
เฮ้ยมันเสียวว่ะ เฮ้ยโคตรเสียวเลยอ่ะ เฮ้ยมันเสียวมากอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยแล้วลงไงอ่ะ
เราเดินลงไม่ได้ต้องก้าวลงมาค่ะ
กระโดดดิ เท่ๆ
ระวังหลัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เก่งมาก
โหหวาดเสียวมากอ่ะ
เดี๋ยวอย่าลืมนะเรามีเรามีอีกตัวเรามาแข่งกันดีกว่าเรามี speed climb
ใครปีนขึ้นไปถึงข้างบนก่อนชนะ
เดี๋ยวกดปุ่มเดี๋ยวเราจะกดปุ่มให้ค่ะพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
หนึ่งสองสามไป เย้ ทิ้งตัวลงมาได้เลยค่ะ
โอ้ยสนุกจริงๆ
อ่า สนุกไหมสนุกเนอะ
ขนาดเป็นแบบวัยกลางคนเลยยังสนุกเลยคุณ
เฮ้ยแต่ผมว่ามันดีนะมันคือเราสามารถเลือกได้ว่าเราอยากจะมาแบบมาออกกำลังกายแบบส่วนไหนแต่ว่าจริงๆแล้วมันได้ทุกส่วนแหละ
ค่ะ ได้ทุกส่วนเลย
อืม
หรือว่าแบบน้องๆเนี่ยใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน
ครับ
์นี่ก็เป็นการออกกำลังกายใช้เวลาว่างได้ดีมากๆเลยทีเดียว
ใช่
ใช่ค่ะ
เนาะเพราะว่าที่นี่ค่อนข้าง safety ย้ำให้คุณจีนฝากถึงคุณผู้ชมนิดนึง
อืม ครับ
น้องๆหนูๆก็ได้ช่วงนี้ปิดเทอมอยู่
ครับ
ค่ะ
นะคะว่าจะมาที่นี่อะไรยังไงบ้าง
อืม อยู่ที่ไหนยังไงอืม
ของเราใช่ของเราอยู่ที่ The Street รัชดานะคะชั้น ห้า ทั้งหมดคือ Bounce Thailand ที่จะมาถึงที่นี่ได้เลยของเราเนี่ยสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่
อืม
ดับเบิลยู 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 ดอท bounce inc ดอท co ดอท ที เอช หรือว่าทาง
อืม
Facebook และ Instagram ที่ Bounce Thailand ได้เลยค่ะ
เราจะขึ้นให้ข้างล่างนี้นะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
นะคะเอาวันนี้ขอบคุณคุณจีนมากๆเลยนะคะเราสนุกกันมากเลย
อ่านะครับ ครับผม ใช่ใช่ขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
อ่ะวันนี้คุณผู้ชมเป็นยังไงบ้างคะ เชื่อว่าคุณผู้ชมคงสนุกสนานกับเรา แล้วก็อยากจะมาเหมือนกับเราเนาะ
ครับ
ต้องติดตามค่ะว่าช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้เราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนอีกยังมีอีกที่น่าสนใจนะคะ
อืม ถูกต้อง มีอีกแน่นอน
ติดตามได้ในครั้งต่อไปค่ะ วันนี้บอกเก้าเล่าสิบลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ